ซีเรียเป็นทีมที่อันตรายมีผู้เล่นค้าแข้งอยู่ในต่างประเทศหลายคน มีกองหน้าที่อันตรายที่เล่นอยู่ในลีกซาอุดิอาระเบียทำประตูได้เยอะ เป็นตัวที่อันตรายต้องระวังให้ดี เราต้องมีสมาธิกับเกม หวังว่าจะทำผลงานได้ดีในแบบของเรา และก็เก็บชัยชนะให้ได้ เพื่อไต่อันดับแรงกิ้งขึ้นไปอีก ตัวผมและนักวิเคราะห์และทีมงานพยายามศึกษาคู่แข่งอย่างซีเรีย แต่พวกเขามีโค้ชใหม่ที่เพิ่งเข้ามาคุมทีมเป็นเกมแรก มันไม่ง่ายเลยในการคาดเดาแนวทางที่เขาจะเล่นในพรุ่งนี้ แต่จะชัดเจนขึ้นในเวลาที่เกมเริ่มขึ้น เราก็จะพยายามเตรียมความพร้อมกันในหลายๆสถานการณ์ แต่จริงๆทีมของเราเน้นที่ทีมของเรามากกว่าเล่นให้ดีในแบบที่เราซ้อมไว้ หวังว่าแฟนบอลชาวไทยที่อยู่ที่นี่จะมาเชียร์เรา และก็แฟนทางบ้านเปิดทีวีมาเชียร์เรา เพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันหยุดด้วย หวังว่าแฟนบอลทุกคนจะช่วยให้เราทำผลงานได้ดี เกมเจอกับซีเรียครับ เป็นกำลังใจให้ทีมชาติไทยครับผม มาดูกันว่ามาโน่จะจัดทีมลงยังไง จะส่ง สามเอส ลงเลยหรือเปล่า กองหน้า สามเอส สุภชัย สุภโชค สุพนัท กองหลังที่น่าจับตามองก็คงจะเป็นมิเคลสันครับ แบ็คขวาว่าจะได้ลงประเดิมเป็นตัวจริงในเกมนี้เลยหรือเปล่า ส่วนกองกลางก็มีชนาธิปแล้วครับ ตัวทำเกม ฝากเป็นกำลังใจเชียร์ให้ทีมชาติไทยครับ ซ้อมเป็นนัดสุดท้ายแล้ววันนี้